สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คืออะไรมาดูกันนะคะ ขึ้นไพ่สามไม้เท้านะคะ จะมีคนติดต่องานเข้ามาทำให้คุณต้องเดินทางไปพบเพื่อติดต่อประสานงาน และการทำงานนี้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ไพ่ห้าดาบนะคะ คุณจะชนะคู่แข่งศัตรูในสายงานนะคะ มีความสำเร็จนะคะ มีชัยชนะ มีความภาคภูมิใจเกิดขึ้น ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ งานของคุณจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ มีคนชื่นชมในผลงานของคุณมาก เพราะว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับเอกสารต่างๆ และ ต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ คุณจะได้รับการยกย่องชมเชยจากทุกทิศทุกทางนะคะ ประสบความสำเร็จมากแล้วก็มีความสุขใจมากค่ะ มีคนมารักมาชอบเพราะว่าชื่นชมในความเก่งของคุณค่ะ ไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนโตเป็นผลตอบแทนในการทำงานครั้งนี้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่านะคะ นี่เป็นพลังงานของคุณ นี่เป็นคำทำนายของคุณแล้วล่ะก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วกดแชร์กระจายออกไปทุกทิศทุกทาง ทั่วโลกทั่วจักรวาลเลยนะคะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกนะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนพบแต่สิ่งดีๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรง รวยรวยๆค่ะ